สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับ channel มิ้นน้อยกชกรค่ะ ซึ่งเรานะคะจะพาทุกคนเข้าสู่รายการเล่าเรื่องเด่นวรรณคดีไทยค่ะ และวรรณคดีไทยที่เราได้ยกมาในวันนี้นะคะ เป็นวรรณคดีของน้องม.5 ค่ะ แล้ววรรณคดีที่เราได้ยกขึ้นมาในวันนี้นะคะ มีชื่อว่ามหาเวสสันดรชาดกตอนกัณฑ์มัทรีนั่นเองค่ะ หนังสือที่เราได้ยกขึ้นมาอ้างอิงในคลิปนี้นะคะ เราอ้างอิงมาจากหนังสือวรรณคดีมหาเวสสันดรชาดกค่ะ ซึ่งหลาย ๆ คนนะคะ เชื่อว่าพระพุทธเจ้านะคะ ได้เสวยมาแล้วถึง 10 ชาติ หรือ 10 ทศชาติค่ะ แล้วชาติที่เราได้ยกขึ้นมาในวันนี้คือชาติที่ 10 เป็นชาติของเวสสันดรชาดกค่ะ เวสสันดรชาดกนะคะ ประกอบไปด้วยอีก 13 กัณฑ์ค่ะ แล้วกัณฑ์ที่เราได้ยกขึ้นมาในวันนี้คือกัณฑ์ที่ 9 ค่ะ กัณฑ์มัทรีนั่นเองค่ะ ซึ่งผู้ที่แต่งมหาเวสสันดรชาดกนะคะ ก็คือเจ้าพระยาพระคลังหนค่ะ เจ้าพระยาพระคลังหนนะคะ ได้มีการใช้ลักษณะคำประพันธ์ที่เป็นร่ายยาวค่ะ ในคำประพันธ์ของร่ายยาวนะคะ จะมีการใช้คำสร้อย จะมีคำว่านั้นแล แล้วแลค่ะ จุดเด่นของร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดกตอนกัณฑ์มัทรีนะคะ จะมีการขึ้นต้นด้วยคำคาถาบาลีค่ะ ค่ะและเรานะคะก็ได้รู้ที่มาของมหาเวสสันดรชาดกตอนกัณฑ์มัทรีไปแล้วคร่าวๆนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาเข้าสู่เนื้อหากันค่ะ เนื้อหาทั้งหมดนะคะ เราได้อ่านมาจากหนังสือเล่มวรรณคดีมหาเวสสันดรชาดกค่ะ และในเนื้อหานะคะ เริ่มต้นได้ที่พระเวสสันดรนะคะ เป็นคนใหญ่คนโตของแผ่นดินนะคะ ได้ย้ายจากวังนะคะมาอยู่ในป่าค่ะ และได้บำเพ็ญบุญบารมีนะคะ โดยการที่ยกลูกกันหาและชาลีนะคะ ให้แก่พราหมณ์ชูชกไปค่ะ พระอินทร์นะคะ เกรงกลัวว่านางมัทรีนะคะ จะเข้าไปขัดขวางการบำเพ็ญบารมีของพระเวสสันดรนะคะ จึงได้ส่งเทวดาทั้งสามแปลงร่างเป็นราชสีห์เสือโคร่งและก็เสือเหลืองนะคะ ไปขัดขวางไม่ให้นางออกจากป่าเพื่อที่จะไม่ได้ไปขัดขวางการบำเพ็ญบารมีของพระเวสสันดรค่ะ และเมื่อวันถัดมานะคะที่นางมัทรีนะคะ และพระเวสสันดรนะคะ ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในป่าแล้วนะคะ เช้าวันหนึ่งค่ะนางมัทรีฝันร้ายค่ะ และนางนะคะจึงบอกกับพระเวสสันดรว่า ท่านพี่น้องได้ฝันว่ามีชายร่างดำตัวใหญ่ ได้เข้ามาตัดแขนน้อง แล้วก็ควักลูกตาของน้องออกไป น้องนั้นกลัวมาก ท่านพี่ช่วยทำนายฝันให้กับน้องที และพระเวสสันดรนะคะ จึงตอบกลับไปว่า น้องไม่ต้องกังวลดอก มันไม่มีอะไร อย่าระแวงเกินไป เพราะในป่านั้นมีสัตว์ร้ายมากมาย จึงทำให้น้องได้เก็บไปฝัน เมื่อพระเวสสันดรนะคะ ได้บอกกับนางว่าไม่เป็นอะไรและก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นางจึงเข้าป่าและได้ไปหาผลไม้ เมื่อนางมัทรีนะคะ ได้เข้าป่าไปหาผลไม้ตามปกตินะคะ นางมัทรีนะคะ รู้สึกตกใจนะคะ ที่ธรรมชาตินะคะ ได้เปลี่ยนไป จึงทำให้นางนะคะ คิดที่อยากจะกลับอาสมนะคะ เพราะว่าเป็นห่วงลูกๆค่ะ นางเดินไปเรื่อยๆนะคะ ต้นผลไม้ที่เคยเก็บนะคะ จากเป็นผลไม้ก็กลายเป็นดอกไม้ ท้องฟ้านะคะ ก็กลายเป็นสีแดงเลือด มืดมนไปทั้งแปดทิศ แบบนี้นะคะ นางจึงคิดที่รีบอยากจะกลับอาสมค่ะ เพราะว่าเป็นห่วงลูกๆ เหมือนกับบทประพันธ์นี้ที่เราขึ้นให้นะคะ ซึ่งแปลว่าทั้ง 8 ทิศนะคะ ได้มืดมัวค่ะ ท้องฟ้านะคะ ได้เปลี่ยนเป็นสีแดงทำให้นางมัทรีนะคะ รู้สึกถึงรางร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับนางค่ะ และเหตุการณ์ต่อไปนะคะ ที่นางมัทรีนะคะ ได้พบเจอนะคะ พระอินทร์นะคะ ได้ส่งพญาสัตว์ทั้ง 3 องค์นะคะ ได้แก่ราชสีห์ค่ะ เสือโคร่งแล้วก็เสือเหลืองนะคะ เพื่อเข้าไปขัดขวางนางนะคะ ไม่ให้ไปขัดขวางการบำเพ็ญบารมีของพระเวสสันดรค่ะ นางจึงบอกกับพญาสัตว์ทั้ง 3 ว่าทำไมท่านถึงมาขวางเราแบบนี้ ท่านได้โปรดหลีกทางให้เราได้ไหม เราอยากกลับไปหาลูก เหมือนกับบทประพันธ์ที่ขึ้นนี้ค่ะ พวกท่านทั้งสามได้โปรดปล่อยฉันไปเถิด ซึ่งเป็นคำที่อ้อนวอนแก่พญาสัตว์ทั้งสามค่ะ เมื่อนางอ้อนวอนจนมืดค่ำนะคะ สัตว์ทั้งสามนะคะ ก็ได้ปล่อยทางให้นางนะคะ ได้เดินกลับอาสมค่ะทำให้นางนะคะ ได้มาถึงอาสมอย่างมืดค่ำค่ะ และเมื่อนางมาถึงอาสมนะคะ นางก็ตะโกนเรียกลูกทั้งสองค่ะ ว่าลูกๆแม่กลับมาแล้ว เมื่อนางพูดขึ้นนางรู้สึกว่าทำไมไม่มีใครตอบกลับ นางจึงเรียกไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็ไม่มีใครตอบกลับ นางจึงเริ่มกังวลว่าลูกๆนั้นไปไหน และนางนะคะจึงได้ไปหาพระเวสสันดร และนางนะคะก็ได้ทูลบอกกับพระเวสสันดรนะคะว่าลูกๆทั้งสองนะคะ ได้หายไปจากอาสม แต่พระเวสสันดรค่ะก็ไม่มีการโต้ตอบกลับอะไรทั้งสิ้นทำเป็นไม่สนใจนาง และนางมัทรีนะคะ ก็ได้กลุ้มใจมาก เหมือนมีคนเอาเหล็กมาแทงหัวใจ จึงทำให้นางนะคะ เจ็บจนทนแทบไม่ไหว แค่ลูกๆหายไปไม่พอนะคะ นี่พระเวสสันดรยังไม่สนใจนางอีก นางมัทรีนะคะ ได้เสียใจมากๆ จึงเกรงว่าตัวเองนะคะ จะสิ้นใจในป่านี้ไปเสียแล้วค่ะ เมื่อพระเวสสันดรนะคะ ได้เห็นว่านางนะคะพร่ำพรรณนาด้วยความโศกเศร้าแบบนั้นนะคะ จึงคิดที่อยากจะดับความโศกเศร้าของนาง โดยการที่กล่าวโทษนางค่ะว่า เมื่อเช้าก็ไม่อยากจากลูกๆไป แต่กลับมาอาสมในมืดค่ำนี่คิดอยากจะไปหาผลไม้จริงๆ หรือคิดอยากจะไปหาชายอื่น ลืมลูกลืมสามี หากเป็นเมื่อก่อนที่อยู่ในวังน้องก็คงจะโดนประหารไปแล้ว เมื่อนางมัทรีได้ยินแบบนี้ จึงคลายเศร้าแต่ดังกลับกลายเป็นสงสัยว่าทำไมพระเวสสันดรจึงคิดแบบนี้ นางนะคะ จึงได้บอกสาเหตุว่า เพราะอะไรนะคะทำไมถึงกลับอาสมมาจนมืดค่ำขนาดนี้ และนางนะคะได้เปรียบความรักของนางนะคะ ที่มีต่อพระเวสสันดรนะคะ ด้วยบทประพันธ์นี้ค่ะ ซึ่งบทประพันธ์นี้นะคะ แปลว่าข้านั้นมีความจงรักภักดีต่อพระเวสสันดร เปรียบเหมือนสีดาที่ภักดีต่อพระราม และลูกศิษย์ที่ภักดีต่ออาจารย์ ที่ข้าได้กลับมามืดค่ำในวันนี้ ขอท่านได้โปรดจงอภัยด้วยเถิด ซึ่งนางมัทรีนะคะ ก็อ้อนวอนให้พระเวสสันดรนะคะ อภัยให้กับนางค่ะ และนางนะคะก็ได้เล่าเหตุการณ์ว่าที่น้องกลับมาช้าเป็นเพราะว่าธรรมชาตินะคะ แปรปรวนค่ะในป่าก็มืดไปทั้ง8ทิศเลย แล้วก็ยังมีราชสีห์นะคะ เสืออีก2ตัวนะคะ มากักทางนางไม่ให้นางนะคะกลับอาสมและนางนะคะ จึงได้บอกกับพระเวสสันดรนะคะว่าท่านพี่ลองคิดดูเมื่อก่อนน้องดูแลท่านพี่มาโดยดีตลอด จนถึงตอนที่ท่านพี่ ได้ย้ายจากวังมาอยู่ในป่า และน้องก็ไม่คิดที่อยากจะนอกใจท่านพี่ไปมีชายอื่นใด แต่พระเวสสันดรนะคะ ก็ยังไม่ตอบนางแล้วก็นิ่งเงียบใส่นางนะคะ นางจึงได้ทูลลานะคะ แล้วก็ขอตัวนะคะ ไปตามหาลูกในป่าค่ะ นางนะคะก็ได้ตามหาลูกๆในป่านะคะ ตามที่ต่างๆหลายครั้งนะคะ แต่ก็ยังไม่เจอนะคะ นางก็เริ่มที่จะหมดเรี่ยวแรงในการหาแล้วค่ะ แล้วก็คิดว่าลูกๆนั้นอาจจะเสียไปแล้วหรือเปล่า ดังบทประพันธ์ที่เราจะขึ้นนะคะ ซึ่งบทประพันธ์นี้นะคะ เป็นบทประพันธ์ที่เป็นบทอาขยานของน้องๆม.5 ด้วยนะคะ จึงตรัสว่าโอ้โอเวลาปานชนี้เอ่ย จะมิดึกดื่นจวนจะสิ้นคืนค่อนรุ่งไปเสียแล้ว หรือกระไรไม่รู้เลย พระพายรำเพย พัดมาเรื่อยๆอยู่เฉยฉิว อกแม่นี้ให้อ่อนและหิ้วสุดละห้อย ทั้งดาวเดือนก็เคลื่อนคล้อยลงลับไม้ สุดที่แม่จะติดตามเจ้าไปในยามนี้ ฝูงลิงข้างบังชะนีที่นอนหลับ ก็กลิ้งกลับเกลือกตัวอยู่ยั้วเยี้ย ทั้งนกหกก็งวงเงียเหงาเงียบทุกรวงรัง แต่แม่เที่ยวเซซังเสาะแสวงทุกแห่งห้องหินมเวททั่วประเทศทุกราวป่า สุดสายในที่แม่จะตามไปเล็งแล สุดโสตแล้วที่แม่จะซับซาบฟังสำเนียง สุดสุรเสียงที่แม่จะร่ำเรียกพิไรร้อง สุดฝีเท้าที่แม่จะเยื้อนย่องยกย่างลงเหยียบดิน ก็สุดสิ้นสุดปัญญา สุดหาสุดค้นเห็นสุดคิด จะได้พานพบประเสริฐลอยพระลูกน้อย แต่สักนิดไม่มีเลย จึงตรัสว่าเจ้าดวงมนทาทองทั้งคู่ของแม่เอ๋ย หรือว่าเจ้าทิ้งขว้างจิตไปเกิดอื่น เหมือนแม่ฝันเมื่อคืนแล้วนี้แล เมื่อนางนะคะพยายามหาลูกไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่เจอนะคะ จึงตัดสินใจที่จะกลับอาสมค่ะ ก็ร้องไห้เหมือนคนสิ้นใจนะคะ ร้องไห้คร่ำครวญพรรณนาถึงลูกๆทั้งสองนะคะ และนางนะคะก็ได้เข้าไปหาพระเวสสันดรค่ะ ตัวนางเองนะคะก็จะไม่มีเรี่ยวแรง จึงหมดสติไปณตรงนั้นเลยค่ะ พระเวสสันดรนะคะเห็นแบบนั้นจึงตกใจค่ะ คิดว่านางนะคะอาจจะสิ้นใจไปแล้วหรือเปล่า จึงโศกเศร้านะคะ คิดว่านางนะคะอาจจะเสียไปแล้ว แต่ในความเป็นจริงนะคะ นางก็แค่สลบไปนั่นเองค่ะ พระเวสสันดรนะคะ ก็นำนางนะคะมานอนพิงไว้ที่ตักของพระเวสสันดรนะคะ แล้วก็หาผ้านะคะ ชุบน้ำแล้วก็มาเช็ดตัวให้นางจนกว่านางจะฟื้นค่ะ และเมื่อนางนะคะได้ฟื้นขึ้นหลังจากที่สลบไปสักพักหนึ่งนะคะ นางนะคะจึงได้ทูลถามกับพระเวสสันดรนะคะ เกี่ยวกับลูกๆนะคะ ว่าทำไม ลูกๆนะคะหายไปค่ะพระเวสสันดรนะคะ ก็จึงบอกว่าพี่ได้ยกลูกของเราให้กับพราหมณ์ชูชกไปแล้วจงอนุโมทนาบุญที่พี่ได้ทำในครั้งนี้ด้วยเถิด และเมื่อหากเรายังมีชีวิตอยู่ สักวันหนึ่งเราคงจะได้พบกันเป็นแน่ พระเวสสันดรนะคะ จึงได้บอกความจริงทั้งหมดกับนางนะคะ และขอให้นางนะคะ อย่าโศกเศร้าไปนะคะ นางมาสีนะคะ สงสัยค่ะจึงได้ถามกับพระเวสสันดรกลับไปว่า และทำไมท่านพี่จึงไม่บอกน้องตั้งแต่เมื่อวาน ถ้าท่านพี่บอกน้องตั้งแต่เมื่อวาน น้องจะได้ไม่ต้องสงสัยและก็โศกเศร้าเช่นนี้ พระเวสสันดรนะคะ จึงได้ตอบกลับไปว่า พี่นั้นเห็นน้องเหนื่อยมาจากป่าไกล หากน้องรู้น้องอาจจะรีบรนกลับมาอาสม นางมัทรีนะคะ จึงได้ตอบกลับไปว่า น้องได้เลี้ยงดูลูกๆของน้องมาด้วยตัวน้องเอง น้องก็ขออนุโมทนาบุญและขอให้น้ำพระทัยของท่านพี่นะ จงผ่องแผ้วได้เถิด และเมื่อทุกคนนะคะได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับมหาเวสสันดรชาดกตอนกันมัทรีแล้วนะคะ และเรานะคะก็จะมีข้อคิดด้วยกัน 3 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ความรักของแม่ที่มีต่อลูกนะคะ ยิ่งใหญ่มากค่ะ เพราะว่าความรักของแม่ก็คือนางมัทรีนะคะ ที่มีต่อลูกกันหาและก็ชาลีนะคะ มันยิ่งใหญ่มากๆค่ะ 2 นะคะ ผู้ที่จะปรารถนาสิ่งต่างๆ อันยิ่งใหญ่จะต้องทำด้วยความอดทน และเสียสละอันยิ่งใหญ่ค่ะ 3 นะคะ ความซื่อสัตย์ของสามีนะคะ ที่มีต่อภรรยานะคะทำให้ครอบครัวนะคะมีความสุขค่ะ เหมือนกับความซื่อสัตย์ของนางมัทรีนะคะ ที่มีต่อพระเวสสันดรและก็พระเวสสันดรนะคะ ที่มีความซื่อสัตย์ต่อนางมัทรีนะคะ จึงทำให้ครอบครัวนะคะมีความสุขค่ะจบแล้ว แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการเล่าเรื่องวรรณคดีมหาเวสสันดรชาดกตอนกันมัทรีนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับมิ้นด้วยนะคะ เจอกันคลิปถัดไปค่ะทุกคน บ๊ายบาย